สำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาในกรณีที่ลูกค้าไม่สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ เครื่องบันทึกเวลากับตัวโปรแกรมได้นะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยจะขึ้นว่าอุปกรณ์เชื่อมต่อไม่ได้ ก่อนอื่นลูกค้าต้องมาเช็คนิดนึงอะค่ะว่าในส่วนของการตั้งค่าของตัวเครื่องบันทึกเวลาเนี่ยถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ สิ่งที่ต้องตรวจสอบก็คือเครื่องรุ่นนะคะ ให้ใส่รุ่นให้ตรงกับตัวเครื่องบันทึกเวลาที่คุณใช้นะคะ ชนิดการเชื่อมต่อหากเชื่อมต่อผ่านทางระบบ LAN จะต้องเป็น ที ซี พี สแลช ไอ พี หมายเลขเครื่องนะคะ หมายเลขพอร์ต แล้วก็หมายเลข ไอ พี ต้องตรงกับตัวเครื่องบันทึกเวลานะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของตัวโปรแกรม Premium Time นะคะ ปกติจะใส่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ยกเว้น Series U นะคะ ที่มีอยู่ด้านหลังนะคะ หรือว่าตรงนั้นน่าจะเป็นในส่วนของ Premium จี ทู จะต้องใช้หมายเลขพอร์ตเป็น ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ หากว่ายังยืนยันว่ามีการดำเนินการเซตในส่วนของตรงนี้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้องมาทำการ ping ไอ พี address นะคะ โดยเข้าไปที่เมนู Start นะคะ จากนั้นพิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี แล้วกด Enter นะคะ จากนั้นลูกค้าดำเนินการ ping ไอ พี address นะคะ ว่าถูกต้องไหม โดยพิมพ์คำว่า ping และเว้นวรรคตามด้วย ไอ ดี นะคะ หมายเลข ไอ พี ตรงนี้นะคะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองสองห้า จากนั้นกด Enter นะคะ ค่ะ พอกด Enter เรียบร้อยแล้ว ถ้าในกรณีที่หน้าจอขึ้นแบบนี้ หมายความว่าในส่วนของการ ping ไอ พี นี้ไม่สำเร็จ หรือว่าไม่สามารถเชื่อมต่อกับตัวระบบ LAN ได้นะคะ ลูกค้าจะต้องดำเนินการเช็คในส่วนของตัวระบบ Network นะคะ หรือว่าระบบ LAN นะคะ ว่า สามารถใช้งานได้ตามปกติไหมนะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็ไปดำเนินการเช็คสาย LAN ก่อนนะคะ หากมีการเช็คสาย LAN เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็ดำเนินการมา ping ไอ พี อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยพิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี เหมือนเดิม แล้วกด Enter นะคะ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า ping เว้นวรรค หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองสองห้า กด Enter อีกทีหนึ่ง ถ้าในกรณีที่หน้าจอขึ้นอย่างนี้หมายความว่าสามารถดำเนินการ ping ไอ พี ได้นะคะ หรือว่าผ่าน ping ผ่านนะคะ คราวนี้เราก็ดำเนินการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะคะ ในส่วนของตัวโปรแกรม ก็คือปิดหน้าจอตรงนี้ไปนะคะ จากนั้นคลิกขวาในส่วนของตัวโปรแกรมเลือก Run as Administrator อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ดำเนินการเชื่อมต่ออุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งดูนะคะ ถ้าเกิดว่าหน้าจอขึ้นนี้หมายความว่าเราสามารถ ping ไอ พี ได้ แล้วก็สามารถดำเนินการเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้สำเร็จนะคะ ก็สามารถดำเนินการใช้งานในส่วนของตัวโปรแกรมต่อไปได้เลยค่ะ